ความสงบเกิดขึ้นเมื่อรู้ทันจิต ไม่ใช่เมื่อไม่มีความคิด คืนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเดินทางเข้าสู่เรื่องเล่าธรรมะ ที่อบอุ่น ลุ่มลึก และเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา เป็นคำสอนของหลวงปู่จันทร์ที่ช่วยปลอบประโลมใจให้เราเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เสียงธรรมนำใจ คืนนี้ก่อนนอน ผมอยากเชิญคุณค่อยๆคลายใจ วางความกังวล แล้วตั้งใจฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกัน ในยามเย็นเงียบสงบ ณสำนักสงฆ์เล็กๆ กลางป่าศิษย์หนุ่มรูปหนึ่งเดินเข้ามากราบหลวงปู่จันทร์ด้วยสีหน้าอิดโรย ดวงตาแดงก่ำจากการอดนอนและความกังวลใจ เขากราบลงกับพื้นดินที่เย็นเฉียบ แล้วเอ่ยเสียงสั่นเครือว่า หลวงปู่ครับ ผมภาวนามานาน แต่ไม่เคยได้พบความสงบเลยครับ ใจนึกว่าความสงบคือการไม่มีความคิด แต่พอนั่งปุ๊บ ความคิดมันก็พรั่งพรูเหมือนน้ำตก ไม่ว่าจะพยายามข่มพยายามไล่ มันก็ไม่ยอมหยุด ผมเหนื่อยเหลือเกินครับ หลวงปู่จันทร์นั่งนิ่ง สายตาสงบเปี่ยมเมตตา ท่านไม่ได้รีบตอบ แต่ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆคลี่คลายความตึงเครียดในใจ แล้วจึงยิ้มอ่อนกล่าวช้าๆ โยมเอ๋ย ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการไล่ความคิด ความคิดมันเป็นธรรมชาติของใจ เหมือนลมพัดมาแล้วก็หายไป ความสงบแท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเรารู้ทันจิต ว่าตอนนี้มันกำลังคิด แต่ไม่ปล่อยให้ความคิดนั้นครอบงำเราศิษย์หนุ่มเงยหน้าขึ้น สีหน้ายังเต็มไปด้วยความสงสัย หลวงปู่จึงเปรียบให้ฟัง ลองมองท้องฟ้า ฟ้าย่อมกว้างใหญ่และว่างเปล่า เมฆบางทีก็ลอยมา บางทีก็หายไป แต่ฟ้าไม่เคยทุกข์เพราะเมฆไม่เคยดิ้นรนไล่เมฆ ฟ้าเพียงปล่อยให้เมฆผ่านไป ใจเราก็เช่นกัน ความคิดเป็นเหมือนเมฆ ส่วนใจที่รู้ทันคือฟ้า เมื่อได้ฟังศิษย์ก็ยังครุ่นคิดไม่เข้าใจดีนัก จึงถามต่อว่า ถ้าอย่างนั้นหลวงปู่ ผมต้องทำยังไงครับ จึงจะได้เจอความสงบแบบที่ท่านว่ามา หลวงปู่ตอบเรียบง่าย ไม่ต้องทำอะไรเกินไปกว่าการรู้ทัน เวลาความคิดมันมา ก็เพียงแค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังคิด แค่นั้น ไม่ต้องไปต่อสู้ ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปดึง แค่รู้เฉยๆ เห็นเฉยๆ ในคำสอนสั้นๆ แต่ลึกซึ้งนี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติที่แท้จริงสำหรับศิษย์คนนั้น เขาเริ่มนั่งเงียบ หลับตาลง หายใจเข้าออกช้าๆ ตามคำแนะนำของหลวงปู่ แล้วคอยสังเกตดูความคิดที่ไหลผ่านมาในใจ ความคิดเรื่องบ้านเกิด ความคิดเรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องอนาคต ทั้งหมดพลั่งพลูมาไม่หยุด แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ผลัก ไม่ได้หนี เขาเพียงเห็นว่ามันเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป หลวงปู่จันทร์นั่งมองอย่างสงบ ไม่ได้เร่ง ไม่ได้บอกว่าให้หยุดคิด แต่คอยเป็นเหมือนเงาแห่งเมตตาที่เฝ้าดูอยู่เงียบๆ ศิษย์คนนั้นค่อยๆเริ่มเห็นว่า แม้ความคิดจะยังคงเกิดขึ้นมากมาย แต่ใจเขาก็ไม่ทุกข์เท่าเดิม เพราะเขาไม่หลงเข้าไปในความคิดเหล่านั้นเหมือนแต่ก่อน หลวงปู่จันทร์เคยกล่าวกับลูกศิษย์หลายครั้งว่า เราไม่ได้ภาวนาเพื่อลบความคิดให้หมดไป แต่ภาวนาเพื่อให้เห็นว่าความคิดมันไม่ใช่เรา มันมาแล้วก็ไป ถ้าเรายังตามมัน เราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นมันเฉยๆ ความสงบจะเกิดขึ้นเอง คำสอนนี้ทำให้หลายคนเริ่มเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทำให้ใจว่างเปล่าจากความคิดทั้งหมด แต่คือการปล่อยวางอย่างอ่อนโยนต่อความคิด ไม่ยึดมั่นถือมั่น และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ และค่ำคืนนั้นศิษย์หนุ่มยังคงนั่งฟังหลวงปู่เล่าเรื่องเปรียบต่างๆอีกหลายเรื่อง เพื่อให้เห็นว่าความสงบแท้จริงเกิดจากการรู้ตัว ไม่ใช่การบังคับจิต ท่านเล่าถึงชาวนาที่พยายามบังคับให้ท้องฟ้าไม่มีเมฆ แต่ยิ่งอยากไล่เมฆฟ้าก็ยิ่งหม่นหมอง แต่ถ้าปล่อยให้เป็นไป เมฆก็ลอยไปเอง ยามรุ่งสาง เสียงนกป่าเริ่มคับขานท่ามกลางหมอกบาง ศิษย์หนุ่มตื่นขึ้นจากการนั่งภาวนาเมื่อคืน เขารู้สึกว่าหัวใจตนเองเบาขึ้น แม้จะยังมีความคิดผุดขึ้นมา แต่ไม่หนักเหมือนเดิม เขาจึงเดินไปกราบหลวงปู่จันทร์เพื่อเล่าถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น หลวงปู่ครับ เมื่อคืนผมทำตามที่ท่านสอน คือไม่ไปไล่ความคิด แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น ตอนแรกเหมือนใจมันยังสับสน แต่พอปล่อยไปเรื่อยๆ ผมกลับรู้สึกว่าใจมันโล่งขึ้น เหมือนมีพื้นที่ว่างอยู่ภายใน หลวงปู่จันทร์พยักหน้าช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเมตตา นั่นแหละโยม นั่นคือการเริ่มต้นเห็นความจริงของใจ ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้ใจว่าง แต่คือใจที่ไม่ถูกรบกวน ไม่ว่าความคิดจะมาแค่ไหน ใจก็ยังเป็นใจที่รู้ จากนั้นหลวงปู่จึงเล่าเรื่องให้ศิษย์ฟังต่อว่า ครั้งหนึ่ง อาตมาเคยออกธุดงค์ในป่าลึก ยามค่ำคืนมีทั้งเสียงสัตว์ เสียงลม เสียงฝน ทุกอย่างดังก้อง แต่พออาตมาตั้งสติอยู่กับจิต รู้ว่าใจเรากำลังรับรู้เสียงเหล่านี้ มันกลับไม่เป็นความทุกข์ ใจสงบได้ท่ามกลางความวุ่นวาย เพราะใจไม่ได้เข้าไปยึดกับเสียงเหล่านั้นเลย ศิษย์นั่งฟังอย่างตั้งใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าความสงบไม่ใช่การหาสถานที่เงียบ หรือการไม่มีสิ่งรบกวน แต่เป็นการฝึกใจให้รู้ตัวท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้น วันต่อมาศิษย์หนุ่มลงไปช่วยงานครัวที่ศาลาใหญ่ เสียงคนพูดคุยกันวุ่นวาย เสียงหม้อกระทบ เสียงเด็กๆวิ่งเล่น เขารู้สึกว่าจิตใจเริ่มฟุ้ง แต่เขาหวนระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ทันที เขาลองบอกตัวเองในใจว่า ตอนนี้ใจเรากำลังฟุ้ง แล้วไม่ตามไปกับมัน ไม่นานใจเขาก็กลับมาเป็นกลาง ทำงานด้วยความสงบมากกว่าที่เคย เมื่อเขากลับไปเล่าให้หลวงปู่ฟัง ท่านก็กล่าวว่า นั่นแหละคือสติที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เวลานั่งสมาธิ แต่ในทุกกิจกรรมประจำวัน เมื่อเราล้างจาน ก็กำลังล้างจาน รู้ว่าล้างจาน ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปไกล ความสงบก็เกิดตรงนั้นแหละ เขาเมื่อกลับไปเล่าให้หลวงปู่ฟัง ท่านก็กล่าวว่า นั่นแหละคือสติที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เวลานั่งสมาธิ แต่ในทุกกิจกรรมประจำวัน เมื่อเราล้างจาน ก็กำลังล้างจาน รู้ว่าล้างจาน ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปไกล ความสงบก็เกิดตรงนั้นแหละ ค่ำคืนหนึ่ง หลวงปู่ชี้ไปที่เปลวเทียนที่อยู่ไหวอยู่เบื้องหน้า แล้วกล่าวกับศิษย์ทั้งหลายว่า เห็นไหม เปลวไฟแม้จะไหวไปตามลม แต่มันก็ยังเป็นไฟ ไม่เคยหายไป ความคิดก็เหมือนลม พัดมาทำให้จิตไหว แต่ถ้าเรารู้ทัน ใจก็ยังคงเป็นใจ ไม่เสียไปไหนเลย ศิษย์หนุ่มเมื่อได้ฟังจึงรู้สึกเหมือนประตูแห่งความเข้าใจค่อยๆเปิดออก เขาเห็นแล้วว่า ความสงบที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาในที่ห่างไกล แต่เป็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้ อยู่ในใจของเขาเอง เพียงแต่ต้องเรียนรู้วิธีรู้ทันเท่านั้น หลายเดือนผ่านไป ศิษย์หนุ่มคนนั้นกลายเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนมากขึ้น เขาไม่ได้โกรธง่ายเหมือนก่อน ไม่ได้กังวลกับอนาคตมากนัก และเมื่อมีใครมาปรึกษา เขามักกล่าวซ้ำคำของหลวงปู่ว่า ความสงบเกิดขึ้นเมื่อรู้ทันจิต ไม่ใช่เมื่อไม่มีความคิด คำสอนนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของเขา แต่ยังส่งต่อไปถึงคนรอบข้างที่ได้ยิน ได้ทดลองทำ และค่อยๆสัมผัสความสงบในแบบเดียวกัน คืนนี้ก่อนที่คุณผู้ฟังจะนอน ผมอยากให้คุณลองหยุดสักนิด แล้วมองดูใจตัวเอง หากกำลังคิดเรื่องใดอยู่ ก็เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้จิตกำลังคิด ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องตัดสิน เพียงเท่านี้ ใจคุณก็จะค่อยๆวางเบา ความสงบก็จะปรากฏ จำไว้นะครับ คำของหลวงปู่จันทร์ที่ว่า ความสงบเกิดขึ้นเมื่อรู้ทันจิต ไม่ใช่เมื่อไม่มีความคิด คือกุญแจสำคัญที่จะพาใจเราออกจากความวุ่นวาย ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเสียงธรรมนำใจในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณนอนหลับอย่างสงบ ด้วยใจที่วางเบา และเต็มไปด้วยปัญญา สวัสดีครับ